อ่าไปเลย ด่านลูกเสือค่อยๆลูก อาทีละอย่าง ผ่านไหม อ่าไปทีละอย่างแล้วก็ไปแล้วก็ไปตะลูดอันเล็กนะลูกนะ โอเค อ่า ยัง ยังโอเคอ่าไปตะลูดด่านอันเล็กลูก อ่าอันเล็กไหนอันเล็กทางนี้ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ลูกไอเรนทางนี้นะทางนี้ อ้าว เอามาเลยมาเลย อ่าหัน มาเลยมาเลย มาหามา
ทำไมไม่มีเบรก พี่ออกกำลังกายแบบไหนพี่ปา
อ่ามาไหนอันเล็กล่ะอันเล็กทางนี้ลูกทางนี้นี่ โอเค โอเคอ่ะค่อยๆลูก เออเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยลูกเยี่ยมเลย